เมื่อสักครู่คุณธีระกับคุณอ้อมก็สรุปความพร้อมแล้วนะครับว่าเจ้าภาพตอนนี้มีความพร้อมมากน้อยขนาดไหนก่อนที่จะเริ่มต้นพิธีเปิดแล้วก็การแข่งขันสองคู่แรกในค่ำคืนนี้ตามเวลาในประเทศไทยแต่ขอพาไปดูเรื่องของการถ่ายทอดกันสักหน่อยคุณผู้ชมครับเพราะว่าอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่เกี่ยวโยงทั้งเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์เรื่องของการคุ้มครองผู้บริโภคตลอดจนการแข่งขันทางธุรกิจการค้าในมุมมองของคณะกรรมการกสทช.จะพาไปดูกันนะครับว่าแนวทางในการดูแลผู้บริโภคหากคืนนี้ลูกค้าของ True Vision ไม่สามารถรับชมฟุตบอลยูโรได้เพราะช่องฟรีทีวีของเขาจอมืดจะเกิดอะไรขึ้นพาไปพูดคุยกับกรรมการกสทช.ด้านคุ้มครองผู้บริโภคในกิจการกระจายเสียงและโทรทัศน์คุณสุภิญญากลางณรงค์นะครับคุณสุภิญญาสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตกลงแล้วถ้าเกิดว่าคืนนี้ทางด้านของลูกค้า True เจอจอมืดช่องฟรีทีวีต้องดำเนินการยังไงต่อฮะ
ก็คงต้องไปสู่กระบวนการทางปกครองนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้บอร์ดกสทช.ก็มีมติไปแล้วว่าเอ่อว่าเอ่อทรูวิชั่นก็ต้องรับผิดชอบต่อลูกค้านะคะ เพราะว่าเราได้มีการถามก่อนหน้านี้แล้วประเด็นที่มันเป็นจุดสำคัญของของทรูก็คือว่าเวลาเขาขายแพ็กเกจให้ลูกค้าเนี่ย
ครับ
เป็นพ่วงการรับฟรีทีวีไปด้วยและปกติถ้าลูกค้าเนี่ยไม่จ่ายเงินค่าบริการก็จะไม่ได้ดูฟรีทีวีเพราะฉะนั้นเป็นภาระของทรูต้องรับผิดชอบเรื่องการให้ได้ดูฟรีทีวีถ้าลูกค้าจ่ายเงินนะคะเพราะฉะนั้นถ้าคืนนี้ลูกค้าไม่ได้ดูฟรีทีวีตามปกติต่อให้ไม่ได้เป็นเรื่องบอลยูโรด้วยเหตุอย่างอื่นเนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของผู้บริโภคเนี่ยจะต้องมาร้องเรียนกับกสทช.แล้วกสทช.ก็ต้องมีมาตรการทางปกครองปรับหรือว่าต้องมีมาตรการชดเชยเยียวยาให้กับผู้บริโภคต่อไปค่ะแต่ก็อันนี้มันก็คือเป็นกระบวนการที่อาจจะเกิดหลังจากมีบอลยูโรไปแล้วอาจจะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าทำให้คนดูบอลยูโรไม่ได้ถ้าเกิดว่า True Vision ไม่ตัดสินใจที่จะแก้ปัญหานี้นะคะตอนนี้สำหรับกรณีของ
อืม
True Vision ก็คือต้องตัดสินใจว่าจะเผชิญกับ ข้อร้องเรียนจากลูกค้าแล้วก็การบังคับทางปกครองของกสทช.หรือว่าจะไปตกลงเจรจาธุรกิจกับ จี เอ็ม เอ็ม ซึ่งในเรื่องของกฎหมายลิขสิทธิ์เนี่ยกสทช.ไม่สามารถเข้าไปเกี่ยวข้องได้ว่าเขาจะเจรจากันเท่าไหร่หรือจะไปแจมสัญญาณที่มันขัดกฎหมายอะไรเนี่ยอาจจะไม่อยู่ในหน้าที่ของเราในตอนนี้นะคะแต่ว่าถ้าลูกค้าของทรูรู้สึกว่าถูกละเมิดเนี่ยก็จะมาร้องเรียนได้อันนี้อยู่ในกรอบกฎหมายที่กสทช.ต้องต้องดูแลและเยียวยา
ครับ ครับ
แต่สำหรับประชาชนอื่นที่รับจานอื่นๆอันนี้เป็นช่องว่างจริงๆค่ะว่ามันยังไม่เคยมีการคิดแก้ปัญหาตรงนี้มาก่อนเลยว่าที่ผ่านมาเนี่ยลูกค้าที่ไปซื้อจานนะคะแล้วก็ดูฟรีทีวีตามปกติตอนนี้จะดูไม่ได้อันนี้เป็นโจทย์กสทช.ต้องป้องกันปัญหาในอนาคตเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ยังไม่ได้มีการเตรียมการมาก่อนแล้วก็ข้อกฎหมายต่างๆก็ยังไปไม่ถึง จานดาวเทียมแต่สำหรับ True Vision เขาเป็นผู้ที่ประกอบการอยู่ก่อนแล้วนะคะมีสัญญากับลูกค้าแล้วก็เป็นผู้ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลโดยตรงอันนี้เราก็ต้องปกป้องผู้บริโภคถ้าเกิดว่า
ครับ
เขาไม่สามารถดูฟรีทีวีได้ตามที่อยู่ในแพ็กเกจที่จ่ายค่าบริการนะคะ
แม้ว่าทาง True จะมีการนำคอนเทนต์อื่นที่ไม่ใช่คอนเทนต์ปกติที่ทางฟรีทีวีมาออกอากาศแทนก็ถือว่าผิดอยู่ดีใช่ไหมฮะ
อืมก็ใช่ค่ะเพราะว่าในความเห็นของดิฉันนะคะก็คือว่า มันเป็นการต้องถ่ายทอดสิ่งที่ฟรีทีวีมันเป็นสิทธิ์ที่ลูกค้าจะต้องได้ดูฟรีทีวี
ครับ
ทีนี้เว้นแต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ย True Vision เขาได้มีการแยกส่วนว่าเป็น carry ฟรีทีวีจริงที่เป็นบริการสาธารณะนั่นหมายความว่าถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยลูกค้าไม่จ่ายสตางค์ค่าค่าแพ็กเกจก็ยังสามารถดูฟรีทีวีได้นั้นอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ ทรูอาจจะอ้างสิทธิ์ในการถ่ายทอดบริการสาธารณะนะคะแต่เมื่อมันเป็นแพ็กเกจธุรกิจแบบนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นแล้วเนี่ยมันก็จะมีปัญหาข้อกฎหมายตรงนี้แต่มันก็เป็นช่องทางที่กสทช.มีมาตรการทางปกครองได้ต่อไปแต่ก็ต้องคง คงต้องสู้คดีกันแล้วคงตกในที่ศาลนะคะมันก็คงเป็นในแนวที่ศาลคงจะต้องตัดสินมาเป็นมาตรฐานต่อไปอะค่ะ
ครับเอ๊ะมาตรการเยียวยามาตรการชดเชยเนี่ยตามกฎหมายระบุเรื่องของโทษปรับเอาไว้มากน้อยขนาดไหนฮะ
คือทางกฎหมายก็คงต้องไปดูนะคะสูงสุด ไม่แน่ใจว่ากี่ล้านนะคะแต่ว่ามันก็อยู่ที่กสทช.จะปรับมาแต่ในความเห็นส่วนตัวของดิฉันเนี่ยดิฉันอยากจะถ้าเกิดมีการอภิปรายเรื่องนี้กันในบอร์ดเนี่ยดิฉันอยากจะให้มุ่งเน้นไปเรื่องของการชดเชยเยียวยามากกว่านะคะเพราะว่าการปรับก็อาจจะต้องมีแต่เงินค่าปรับมันจะเข้ามารัฐอะค่ะผู้บริโภคอาจจะไม่ได้ประโยชน์อะไรเพราะฉะนั้นมันต้องคิดนิดนึงซึ่งกำลังคิดอยู่เหมือนกันอาจจะฝากผู้บริโภคช่วยคิดนะคะว่าถ้าจะไปเน้นอาจจะไม่ได้ปรับเยอะแต่ไปเน้นทรูต้องมีมาตรการเยียวยาชดเชยผู้บริโภคอะไรที่เป็นรูปธรรมเนี่ยอันนี้ก็เป็นสิ่งที่กสทช.สามารถคิดแล้วก็ออกมาเป็นเป็นแนวทางได้นะคะเพราะมันเป็นไปได้ทั้งปรับแต่อย่างที่บอกการปรับเนี่ยเงินมันก็เข้ารัฐผู้บริโภคอาจจะรู้สึกว่าเอกชนต้องปรับแล้วเขาได้อะไรอันนี้อาจจะต้องคิดว่าอะไรที่ทำให้ผู้บริโภคเขารู้สึกว่าเขาได้เยียวยาอย่างแท้จริงนะคะ
อืม อ๋อคือทางทรูเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปจ่ายค่าปรับเท่านั้นเพื่อที่ให้กสทช.ส่งเข้ารัฐแต่ว่าอาจจะเป็นการพวกลดค่าสมาชิกในเดือนถัดไปหรือว่าเป็นบริการอื่นๆพิเศษเพิ่มเติมเข้ามาได้อันนี้เป็นมาตรการเยียวยาเหมือนกันใช่ไหมฮะ
อันนี้อยู่ในอำนาจกสทช.จะวินิจฉัยได้ใช่เพราะว่ากสทช.มีบทบาทหน้าที่อันหนึ่งต้องคุ้มครองผู้บริโภคที่ได้รับการเอาเปรียบจากสัญญาอะไรที่ไม่เป็นธรรมนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้มีรายละเอียดออกมาว่าจะทำอะไรยังไงได้บ้างแต่ว่าเช่นการไป ชดเชยลดค่าสมาชิกหรือการมาตรการอะไรต่างๆเนี่ยมันสิ่งที่องค์กรกำกับดูแลสามารถสร้างเงื่อนไขได้และจุดยืนส่วนตัวดิฉันอยากจะให้เน้นตรงนี้ การปรับก็อาจจะปรับไปนะคะแต่ไปปรับสูงแล้วก็เงินเข้ารัฐแต่ไม่ได้เยียวยาผู้บริโภคมันก็อาจจะแก้ปัญหาไม่ตรงจุดเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดสร้างสรรค์ขึ้นมาค่ะว่าถ้าจะต้องเยียวยาชดเชยย้อนหลังแล้ววิธีไหนที่ผู้บริโภคจะได้รับประโยชน์นะคะสำหรับกรณี True Vision แต่ว่าการแก้ปัญหาผู้บริโภคทั้งหมดที่รับฟรีทีวีทางจานดาวเทียมวันนี้ต้องขอน้อมรับไว้ว่ายังไม่ได้มันกระบวนการรับมือตรงนี้มันยังไม่พร้อมเพรียงแล้วไม่ได้ตั้งหลักแบบเต็มที่มาก่อนจากจุดนี้ในอนาคตเนี่ยกสทช.คงต้องต้องแก้ปัญหานี้ทั้งระบบต่อไปค่ะเพื่อไม่ให้เกิดปัญหากระทบสิทธิ์ของคนที่เขาดูฟรีทีวีผ่านช่องทางอื่นๆนะคะ
อืม ครับ ครับคุณสุภิญญามีมาตรการเยียวยาในใจบ้างไหมครับว่ารูปแบบโมเดลออกมาต้องทำยังไงฮะ
ยังคิดว่ารูปธรรมง่ายๆเช่นการจะต้องคืนเงินนะคะหรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันก็เป็นรูปธรรมที่มันเป็นรูปธรรมได้ที่สุดประการหนึ่งนะคะหรือว่า
อืม
จะหารายการเพื่อดีๆมาชดเชยถ้าเกิดต้องดูว่าอย่างที่ผ่านมากสทช.เนี่ยเขาเราได้รับเรื่องร้องเรียนจากลูกค้าทรูวิชั่นอยู่เป็นระยะระยะเรื่องรู้สึกว่าจ่ายแพงแล้วได้เนื้อหาไม่คุ้มหรือว่าเรื่องการบริการสัญญาณหายแล้วไม่ได้รับการชดเชยมันมีมาตลอดนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มันจะต้องถูกรวมมาพิจารณาทีเดียวว่า
ครับ
ในในฐานะที่ทรูวิชั่นต้องรับผิดชอบสมาชิกเนี่ยจะต้องมีมาตรการยังไงการจะต้องคืนเงินการจะต้องไปหารายการที่หลากหลายมาทดแทนในอนาคตมีอะไรเพื่อสังคมมากขึ้นหรืออะไรพวกนี้อันนี้ที่ว่าอันนี้คือคิดคร่าวๆตอนนี้นะคะแต่ก็ฝากให้สังคมช่วยคิดด้วยก็ได้แล้วเดี๋ยวจะไปเสนอในบอร์ดกระจายเสียงอาจจะต้องตกลงกันมาว่าถ้ามันมีเคสแบบนี้เข้ามาเนี่ยเราจะจะต้องคิดยังไงคือมันก็ยังไม่ได้คิดครบขั้นตอนนะคะแต่นี่คือเป็นความคิดเบื้องต้นนะคะ
ครับถ้าสมมติคืนนี้ลูกค้าทรูไม่ได้ดูฟรีทีวีปุ๊บแล้ววันจันทร์ไปร้องกสทช.ปั๊บเนี่ยนะฮะหลังจากนั้นขั้นตอนจนนำมาสู่มาตรการเยียวยาเนี่ยน่าจะใช้เวลาเท่าไหร่หรือดำเนินการนานไหมครับ
ค่ะ ตามกฎหมายกสทช.ตอนนี้เนี่ยนะคะบอกว่าถ้ามีเรื่องร้องเรียนเข้ามาเนี่ยจะต้องมีการ take action ภายใน สิบห้า วันนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้ออกประกาศเรื่องการรับเรื่องร้องเรียนมาก่อนเลยแบบหมายถึงว่าต่อไปกสทช.อาจจะออกประกาศเพื่อขยายเวลาได้ถ้าเรื่องไหนมันมีความซับซ้อนแต่ตอนนี้ประกาศเรื่องกระบวนการรับเรื่องร้องเรียนเราก็ร่างอยู่เพิ่งเสร็จนะคะเพราะฉะนั้นมันเลยบังคับเราว่าเรามีเวลาไม่มากนักนะคะเมื่อร้องเรียนเข้ามาภายใน
อืม ครับ
สิบห้า วันต้องมี action เหมือนกับที่ True Vision เขาร้องเรามาเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาเนี่ยเราก็ต้องตั้งหลักคุยแล้วก็วิเคราะห์กันออกมาเพราะว่าเมื่อไหร่ที่มีเรื่องเรื่องร้องเรียนเข้ามาตามกฎหมายเนี่ยโดยเฉพาะเป็นเรื่องผู้บริโภคเนี่ยกสทช.ก็ต้อง take action หรือว่ามีแนวทางออกมา ภายใน สิบห้า วันเว้นแต่ว่ามีเหตุผลอะไรต่างๆก็ต้องอธิบายได้ที่จะให้ไม่รู้สึกว่าเป็นการละเลยปัญหาของผู้บริโภคอะค่ะ
ครับเอ๊ะช่วงเช้าวันนี้หรือว่าช่วงบ่ายเนี่ยทางคุณสุภิญญามีนัดเจอกับทางมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคด้วยหรือเปล่านะฮะ
จริงๆงั้นอยากจะไปอยู่ฟังแต่ว่าวันนี้อยู่ต่างจังหวัดนะคะชะอำเพราะว่ากำลังมาสรุปร่างประกาศ
อ๋อ ครับครับ
การออกใบอนุญาตกิจการไม่ใช้คลื่นความถี่เนี่ยแหละค่ะที่กำลังจะเร่งให้เสร็จภายในเดือนนี้เพื่อจะได้ออกใช้แล้วก็ให้ช่องรายการทีวีดาวเทียมหรือว่าเคเบิลอะไรต่างๆมาลงทะเบียนตอนนี้ก็เลยไม่ได้อยู่ในที่สำนักงานแต่ว่าก็ได้
ครับ
ได้รับโทรศัพท์เครือข่ายผู้บริโภคโทรเข้ามาร้องเรียนหารือกันอยู่ค่ะแล้วก็ในส่วนของปัญหาภาพใหญ่เรายอมรับว่ายังไม่ได้มีการตั้งหลักแก้ปัญหาจริงๆนะคะก็จะรับเป็นโจทย์เพื่อป้องกันในเรื่องอนาคตแต่ว่าสำหรับกรณี True Vision ก็อยู่ในวิสัยอำนาจของกสทช.จะ take action ได้ในกรณีที่ผู้ผู้บริโภคหรือสมาชิกได้รับร้องเรียนในกรณีนี้ค่ะมันก็เลยมีสองกรณีซ้อนกันคือเฉพาะ สิทธิของลูกค้า True Vision และการแก้ปัญหาภาพรวม
ครับ
ในแง่ของคนที่เข้าถึงฟรีทีวีผ่านแพลตฟอร์มอื่นๆเนี่ยมันติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์มันติดปัญหาเรื่องต่างๆเนี่ยมันต้องหาทางแก้ปัญหานี้ในอนาคตอะค่ะ
ครับวันนี้ขอบพระคุณคุณสุภิญญามากนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มุมมองจากกสทช.ด้านคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเพราะฉะนั้นกรณีที่มีคนร้องถ้าร้องปุ๊บผ่านไป สิบห้า วันต้องมี take action อะไรออกมาจากทางกสทช.และแนวทางเนี่ยนอกจากเรื่องของการปรับแล้วก็คงมีมาตรการเยียวยาออกมาเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดค่าบริการรายเดือนหรืออาจจะเป็นการหาคอนเทนต์ที่ดีมีประโยชน์เข้ามาเพิ่มเติมให้นะครับก็จับตาดูคืนนี้เพราะค่อนข้างจะแน่นอนพอสมควรว่าหน้าจอเนี่ยอาจจะมืดหรือถ้าไม่มืดก็ต้องเป็นคอนเทนต์อื่นที่ทาง True เอามาใส่แต่ว่าเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้ตรงกับที่ฟรีทีวีมีการออกอากาศนะครับ อ่ะเดี๋ยวมีรายงานเข้ามาเพิ่มเติมนะครับว่าช่วงบ่ายสามโมงวันนี้นะครับทางมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคจะมีการแถลงข่าวด้วยก็ต้องจับตาดูมุมมองจากคุณสารีอ๋องสมหวังนะครับในฐานะเลขาธิการคุ้มครองผู้บริโภคและหลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงครับตอนบ่ายสี่โมงวันนี้ทาง True Vision ก็จะมีการแถลงข่าวเรื่องนี้เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นวันนี้ตลอดทั้งวันยังคงต้องเกาะติดเรื่องของการรับชมฟุตบอลยูโร สองพันสิบสอง อย่างใกล้ชิดนะครับ พามาดูเรื่องของราคาทองคำกับหุ้นนิดนึงคุณผู้ชมฮะเพราะว่าราคาทองคำช่วงเช้าเปิดตลาดมาเนี่ยร่วงลงมาถึง สี่ร้อยห้าสิบ บาทครับ โดยลงมานะครับอยู่ที่รับซื้อบาทละ สองหมื่นสามพันหกร้อย สำหรับทองคำแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อย บาทด้านหุ้นของเราช่วงเช้าตอนเปิดตลาดมาเนี่ยร่วงลงมา ห้า จุดแต่ว่าไปไปมามาพลิกกลับมาปิดตลาดครึ่งเช้าแดนบวกได้ครับ สี่จุดเก้าศูนย์ ปิดตลาดครึ่งเช้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม จุดมูลค่าการซื้อขายเบาบางครับ แปดพันแปดร้อย ล้านบาทเท่านั้น พักกันก่อนครู่หนึ่งครับช่วงหน้ากลับมาเกาะติดสถานการณ์ในต่างประเทศกันต่อครับ